เอาละค่ะนั่นก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ผ่านไปคราวนี้มาดูเรื่องของความคืบหน้าในคดีของวัดพระธรรมกายเนี่ยนะคะซึ่งวันนี้ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินของวัดพระธรรมกายก็ได้เข้าให้ปากคำกับทาง DSI ในเรื่องเส้นทางการเงินของวัดเนี่ยนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการขอเลื่อนการเข้าให้ปากคำตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ พระมหาบุญชัยจารุทัตโตนะคะผู้อำนวยการฝ่ายการเงินและบัญชีของวัดพระธรรมกายแล้วก็เป็นผู้รับผิดชอบด้านการเงินของวัดซึ่งมีอำนาจสั่งจ่ายเช็คพร้อมด้วยพระมหาสมชายพระคนสนิทของพระเทพยานมหามุนีหรือว่าพระธรรมชโยเจ้าวาดวัดพระธรรมกายนะคะวันนี้เดินทางเข้าให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ในเรื่องของเส้นทางการใช้เงินของวัดซึ่งก็เป็นไปตามหมายเรียกนะคะเพื่อนำไปประกอบการสอบสวนคดีของพระธรรมชโยในข้อหาร่วมกันฟอกเงินสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันรับของโจรนะคะเพื่อทาง DSI นั้นจะต้องสรุปสำนวนเพิ่มเติมส่งให้กับทางอัยการซึ่งก่อนหน้านี้ทางพระมหาบุญชัยก็ได้มีการขอเลื่อนการเข้าพบจากเมื่อวันที่ 2 สิงหาคมที่ผ่านมาขณะเดียวกันเนี่ยนะคะทางพนักงานอัยการก็ได้มีการนัดหมายให้พนักงานสอบสวนนำสำนวนบางส่วนที่เหลือมาส่งก่อนที่ทางพนักงานอัยการนั้นจะนัดผู้ต้องหาในคดีมาเพื่อฟังคำสั่งตามกำหนดการเดิมก็คือวันที่ 30 สิงหาคมนี้ค่ะ